ต่อกันที่จังหวัดปัตตานีนะครับ กรมประชาสัมพันธ์ร่วมกับชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หอการค้าและจังหวัดปัตตานี จัดงานดนตรีสายใยสายสัมพันธ์ชายแดนใต้ ลูกทุ่ง FUN FIN ปัตตานีอินเลิฟครับ กรมประชาสัมพันธ์ร่วมกับชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หอการค้าและจังหวัดปัตตานี จัดงานดนตรีสายใยสายสัมพันธ์ชายแดนใต้ลูกทุ่ง FUN FIN ปัตตานีอินเลิฟครับจัดที่สนามศักดิ์เสนีโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดปัตตานี โดยมีพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิด อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ประธานหอการค้าจังหวัดปัตตานี ประธานนักศึกษาหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหาร จังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดปัตตานี ส่วนราชการนักเรียนนักศึกษา และประชาชนเข้าร่วมครับ โดยอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็กล่าวว่ากิจกรรมดังกล่าวนะครับจัดขึ้นเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่คนในพื้นที่ และสร้างบรรยากาศให้มีสีสันอีกครั้ง หลังห่างหายไปนานจากความเหตุการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ แล้วความไม่สงบในพื้นที่ ซึ่งตอนนี้หลายอย่างมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแล้วครับ
ทั้งนี้ครับจึงเป็นโอกาสดีที่ภาคส่วนต่างๆจะได้ร่วมมือกันฟื้นฟูจัดกิจกรรมดีๆเพื่อพี่น้องประชาชนทั้งดนตรีและบทเพลงซึ่งเป็นสื่อที่สะท้อนถึงความรักความสามัคคีเป็นพลังให้ทุกคนมีกำลังใจพร้อมที่จะช่วยกันทำพื้นที่ให้สวยงามรองรับนักท่องเที่ยวควบคู่ไปกับการดูแลบ้านเมืองให้สงบสุขเฝ้าระวังอย่าให้ผู้ไม่หวังดีมาทำลายบ้านเมืองดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดอย่าให้หลงผิดและกล้าแสดงออกในทางที่สร้างสรรค์ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่รัฐต้องเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนใช้ใจและการกระทำดีสร้างความไว้วางใจหากทำได้เชื่อว่าจะสามารถพัฒนาสร้างความสุขความเจริญให้กับพื้นที่ได้อย่างแน่นอนนอกจากนี้นะครับภายในงานยังมีการมอบโล่และประกาศเกียรติคุณแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์มอบเงินช่วยเหลือให้นักเรียนที่ประสบภัยและก็ยังมีการแสดงจากวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์รวมถึงศิลปินชื่อดังด้วยครับ